สบายดีป่าลุง
กับสบายดีพี่น้องกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อบ่ว่าอยู่บนลาวหรือว่าอยู่ไทยต่างประเทศก็ดีฮะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อไออีเงยหน้าขึ้นลูกหล่ะ
สิไปโรงเรียน
ไออีเกียมสิไปโรงเรียนมาสู่น้องอาเต้ได้เด้นี่นะอืมคือใส่สุดสีนี่ลูกฮะ
ชุดขาวเพิ่นบ่มีเด้
เออบ่ทันได้สุดขาวบ่อาเกียมมื้อหน้าจังเอาลูกอืม หาก็มาใหม่เฮ้ยอืม อืมบ่ทันได้อา
ใช่อาเต้ไปทางไหนแหละ
อาเต้ยังอยู่ในผู้หาอยู่อากๆอยู่
มันเป็นพี่สั่ง
<laughs> ให้หาไออี
ไปเด้อไอ้อีมาแล้วนี่
ปะขึ้นเทิงผู้ลูกขึ้นเทิงผู้
ขึ้นมานั่งพี่ฮัม
อืม ให้หาไออีอ้ายเมื่อเมื่อเกียมเครื่องผัดเพิ่นพมาให้
อืม
อยู่อากอากอยู่อืมอืม
สบายดีพี่น้อง มาส่งน้องอีไปโรงเรียนกับน้องอาเต้
อืม อืมสาวซุยมาส่งอันน้องอี
ฮักก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขา
ไปโรงเรียนน้องอาเต้เนาะไปทดลองมื้อทำอิฐเบิ่งชุดขาวเพิ่นก็ทันได้พี่น้องเอ้ย
ไปขาวได้มือก่อนมืออื่นอยู่สิเอาเงินไปเสียให้ในคู่เพิ่นมาเพิ่นไปคู่มือแล้วบัดมันแดดนะเด้
อืม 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 อืมไปทดลองนำพ่อเฒ่าเพิ่น
ให้มันเป็นตะกอตะขอ
เป็นตุกอตุขอเนาะพอได้เป็นยังไงเท่านั้น
มาผัดกอกองัวมันบ่แม่นเด้อเฮ้ย
<laughs> คองวกกอคุ้ยอยู่บ่
เออ <laughs> บ่ได้ผู้น้องเสียงน้อง
พู้เสียงออกมาเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าขี้ไห้เพิ่นน่ะ อืมมีแต่แอบ ไห้นำอ้าย
ไออีมาพี่น้องเอ้ยก็ติดไออีเคยเล่นนำกันตั้งแต่น้อย
อืม อืมแม่นหั้นแหละเคยอยู่นำกัน
เคยอยู่เคย
อาอีนี่มาอยู่นำแต่กี้นั่นแต่อาเต้บ่ทันได้เกิดเด้อพี่น้อง
อืมแม่น
อืม เห็นฮอดอันอาเต้อันอาเต้เกิดว่าซั่นซะไออีน่ะอืม
โอ้ยอันแม่น้องอาเต้อันม่านน่ะท้องใหญ่น่ะเพิ่นน่ะย้านแม่ว่าแม่น้องอาเต้กินคนเพิ่นว่า
อืม อืมแม่น แม่นอืม
อากินคนย้านอาย้านอาย้านอาว
<laughs> อืม
<laughs> เพิ่นว่าเป็นน้องอาเต้อากินเข้าไปตัวบักใหญ่น่ะดูฮักก็คอยออกมา
อา ออกมาบาดนี้น้องน่ะใหญ่กว่าอ้ายบาดนี้
อืม
<laughs> หาจักหน่อยก็เบ่งขึ้นดอก
รถ อืม
อืม บ่ยากดอกกินนั่นกินนี่อยู่เรื่อยๆก็เบ่งขึ้นดอก
มาที่ก็สิไข่อยู่ได้กินอาหารการกิน
อืม อืม
อาบน้ำอาบในหุบขี้ไข่ให้มันก็
อืม อืม
มันก็บ่อยากจ่อยปานใดเด็กน้อย
ของสุดเพิ่นนั่นแม่นเพิ่นเอาเมือบ่เอาเมือนำบ่
เอามือเอามือแล้วก็มาถิ่ม
เอาเมือนำไผบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยปาอยู่บ้านพู้นแล้วเริ่มซื้อใหม่อีกแล้วบาดนี้
อืมมาถิ่มอยู่บ้าน อืมอันนี้ก็ไปซื้อให้อยู่ปากซองก็ได้นี่ก็
อืม แม่น
ให้เพิ่นพายมาดูห้องน้องนี่ก็
ไปมื้อซื้อมื้อใดหะ หาก็ซื้อนี่บ่
ป้าโถยังอันนี้
อันเด้เครื่องน้องก็ยกขึ้นมาโลดน่ะลูกชิ้น
มาด้วย ของน้อง
ลูกชิ้นสิเกียมเมี้ยนให้เพิ่นอ้ายกับน้องเพิ่นหั้นแหละหิวแล้วก็พากันกินว่ะ อืม นมแหน่เต้าน้ำแหน่
นมโอ้ ยมาดูเพียบพร้อมมาดู
อืมเพียบพร้อมกันพี่น้องเอ้ย
ผ้าปิดปากสองอัน
ผ้าปิดปากให้อ้ายให้น้อง
นมหักบ่ทันส่งนมนี่
เกียมไปนำกัน แม่น
มีแต่ปองเป่าไปส่งเอา
ไปส่งเอาถ้าอยากจั่งส่ง
อืมอันนี้ก็ลูกซีนโอ้เตรียมให้
อืม เกียมให้เรียบร้อย
ทงของเพิ่นบ่มีปึ้มมีซอดอกพี่น้องมีแต่นมกับของกิน
<laughs> มีน้องของกิน
<laughs> มันดูนี่นักก็ได้นี่โอ้ยแค่ดอกพ่อใหญ่ไปนำพ่อใหญ่ถือ
<coughs> แม่น
บักฮำก็บ่มีหยังดอกบักฮำมีแต่ปึ้มในทงนี่แค่น้องเด้อจ้ะ
แพ้น้องเด้ลูก แพ้น้องลูกเกียมให้น้องลูกเด้อ
แค่น้องอยู่ใจ
ป้าเขาไปอันอันน้องปะลูกปะไปอยู่อันน้องปะ
ไปไปอยู่เอาน้องไว้ลูกไว้เอาไปไว้อืม
ไปอยู่อันน้องเด้อห้องน้องว่า ถ้าไออีได้หายน้ำอ้ายฮะ
ไปไปอีถ่าย
มามาไออีถ่าลูกมามา
อีถ่าย
มาเด้อไออีถ่าลูกมา ไออีมาแล้วไออีมาแล้วลูกมาน่ะไสอยู่ไสลูกเข้ามาลูกมา เออเออ
ปะปะมามาถ่ายสิ
ปะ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 
ไปไปลงลงลง
อืม ลงลงลูกลงลงอืมลงอืม
โอ้โหนี่อีอีอีฮับอีฮับ
อืมอืมอืม
อืมหำจะไปโรงเรียนไป
ไปโรงเรียนหยวกเอาพี่น้องเอ้ยให้น้ำอ้ายได้งอนละแบบสิแหละ
ไปไปนานนานนาน
จงหรือใคร
อืม
เออโทรมาหำอยู่นอก
ได้งอนได้งอไปไปอ้องเอาทงลูกหล่ะปะ
ใคร
งานออกโทรอี
อืม ไปทงคืออ้ายนะลูกปะอืม ทงเนาะ
ตรงอี
ทงไอ้อีตัวน่ะทงหล่ะอยู่นอกปุ่นไปลูกหล่ะ
ไป ไปจู่มา
อืมไป เบ็ดซุยถูกมา
ออกยางออกก็จะก็ได้
อืม ไปย่างลูกไปย่าง
ไปจู่มา
อืมอีอี
ควร
เอ้ยซุยซื้อมาเอ้ยติ้วซื้อมาให้ลูก
โอ้
อืมอ่ะอ้องอ้องอ้อง
สุดหล่อ
ซุยเอามาให้น้องนะ
สุดหล่อสุดหล่อเอามาเอาของเอาเอาของคือไออีลูก
อืม อ้องทงอ้องทง ทงกับอีมาเกียมไปลูก
เพิ่มคือบอกไป
เอา สอดแขนเขา
ใช้น้ำอีบอก
อื
บอก
ม
บ่เตะ
โอ้ย
อืม
ปาดโถ
โอ้ยฮักก็ได้สี่นาทีแล้วพอเอ้ย
พี่น้อง
ผ้าปิดปาก
จักหน่อยอาใส่ผ้า
เบิ่งเบิ่งครับ
เบิ่เบิ่เบิ่ใส่ผ้าปิดปากให้ก่อน
ปิดปากซะก่อนเกียม เกียมซะก่อนซุยเอ้ย
ใส่ผ้าปิดปากให้ก่อน
ใส่ผ้าปิดปากแต่ละคนเด้อลูกเด้อ
หัวเป็นตาสร้างนะพี่น้อง
ให้พ่อใหญ่ใส่ให้ก่อนลูก อืม
อีดี
อีได้ใส่ก่อน
ไปหลายขู่หลายคนพี่น้องเอ้ยส่วนก็ช่วงโควิด
น้ำดี
น้ำก็ใส่คือกัน
เนาะ
ทำดี
อืม
หนักใจดี
แต่ละคนต้องใส่
มันอยากใจ
เออโดยโดย
ผ้าปิดปาก
ดิ
ใส่
ใส่ลูกอืม
โอ้ย
<laughs> ไหวไหว <laughs> หลุดหูหลุดหางอยู่ <laughs> อากาศสลูกหลานจะไปโรงเรียนกราบสบายดีอ่ะลูก
สวัสดี
พี่น้องเออ
ป้าลุง
โดยโดยโดยลูกอืมไปอาเต้ไปโรงเรียนก่อนเด้อว่าสิลูก
อืม
อาเจไปโรงเรียนก่อนเด้อ
เออปิ่นมาปิ่นหน้ามาตาพี่ลูก
อาปีหน้ามาสองสอง
อืม
อาศัยพอปิดปากให้ดูเลยยืนเฮียงกันใส่หายบ่ซองนะ
อืม อืมใส่เบอร์สองเด้อ อืม
ว่า เพิ่นใส่ผ้าปิดปากแต่อยากหัวเท่านั้นเนาะ
อืม
ผมเป็นไอ
น้ำเป็นไอโดยโดยลูก
โดย อืม
ใส่หายกระใส่ไปถือทางแข้งไว้ทางแข้งลงหลุม
แม่นแม่นปีนใหม่พอเอ้ยปีนใหม่
ตาเป็นตา
<laughs> ปีนใหม่อันนั้นสะกอนเจ้าขอดสะกอน มันเลิงลานขอดหูแต่ละอันน่ะ อืม
มันก็จะซ้ำหัวผู้ใหญ่แหละนะ
อืม อืม อืมเฮียงกันลูกมาอ้าโทมีแต่ผู้งามๆลูกขออีพ่อ อืม
จะลุจะลูอยู่บ่
เออ
มีแต่พูดใหญ่ๆ
อืมแต่ผู้ใหญ่งามๆ
โอ้ยเนาะไอไอเต้นั่นสิใหญ่กว่าไออีแล้วใหญ่กว่าแล้วนะแข่งขาของด้วย
อืม เออกลัวแหละ
คนละเบอร์แล้วไอเต้กับไออี
อืม ปีหน้าปีฮื้อนี่สิสูงกว่าได้นี่นะยันสูงกว่าอ้ายอยู่เบิ่งทรง
มาบัดนี้มา
เออเอาทั้งที่เขาบัดนี้เออใช่แล้วเออ
อืม
มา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 ใส่ลูกละ
มาลูกมามา มาใส่ลูกใส่เกียมไปลูกเกียมไปหมู่หมู่หมู่รอถ่าหลาหลายอยู่พู้นลูก
อืม เบิ่ง
เอาทั้งผีขาวเอาทั้ง
อืม เออแม่นความพ่อใหญ่ก็ได้
บ่แม่น
เฮ็ดเป็นตาหัวแท้อ้ายก็ตลก
โอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
คอดให้หลานคักเบิดสุดๆล่ะบ่อืม
โอ้
อืม
เดี๋ยวงามบ่
อืม เนี่ยมาลูกมาโอ๊ยปกหัวตาหลานดึงลงแน่
อืมงาม เบิ่งเบิ่งหูสิบก่อนหูสิบก่อน
ปกหัวตาหลานดึงลงแน่
เบิ่งบ่ดึงลงเฮง
เออดึงส่ำนั้นแล้วลูกอืม
อืม พอ พอพออัน
มันด่า
อืม
อันอยู่
ปอปอ
อืม
ปกดังไว้
อันนั้นเอาเอาผ้าแพรหลานหน่อยเด้อเด้อแพรหลานน่ะแม่นอยู่ในผู้ผ้าแพรหลานนี่เด้อนี่นี่
ปอปอ ยัง บกยังใบ
หน้าโตนี่พ่อเอ้ย
พวกดังไว้
อืม อืมปิดหน้ามาพี่ลูกปิดหน้ามา
อ่ะยืนเฮียงกันดู
อืมยืนเรียงกัน
อ่ะยืนเฮียงกันยืนเฮียงกันดูนักเฮียนนะ
งามๆลูก นักเรียนป้าดเถอะเนาะ
เอ
ผ้าปิด้ปาก
ยสมงามแต่นี้
ผ้าปิดปากกอจนหูรูเล่ผู้สุเป่งเสงอยู่พุ่น งาม
อยาก
นักเรียน
งามงาม
กลัวพี่น้อง
สุภาพ
อืม
เอ้ย
เรียนสุภาพ
อืมนักเรียนสุภาพเออ
ใส่หลานไปใส่
อืม อืม ไปใส่ลูกไปใส่อืม
มามาบริบาล
เปิดกรอบหลัง
หลานไปใส่
อืมอืม
มาใส่เกิบมามัน
ให้ติ้วแพงหน่อยติ้ว
อืม
มาค้ำดูใจ
ดมหน่อย อุ้ยบักคำดูนะติ้วนี่เดียวให้ติ้วแพงหน่อยลูกให้ติ้วแพงหน่อย
อืม อืม
ให้ติ้วแพงหน่อยแหม
ตุ้ยแพงหน่อยลูกอืม
เอามาติ้วสิใส่เห็นไหม
เอาใส่ให้ใหม่ลูก
นี่นี่เอาทางผีขืนพี่ทางแข็งแข็งผีขืน
เออเออมา เออแม่น
พ่อใหญ่น่ะใส่ซ้ำเถื่อกับบ่ถือบ่ซ้ำเถื่อมาพี่มา
ทั้งอ่อนเมียนทั้งข้างพอเอ้ยทั้งแข็งเมียนทั้งเทิง
มันจังโกเด้มันก็อยู่หูดังมันก็บ่มุนมัดหั่นนี่
เออมันจังอันน่ะแม่นหั่นแหละ เออแม่นหั่นแหละมันมาปกหูดังขะแมบขะแมบอยู่
อีหลาได้ซับเบอร์มาไปซื้อสิใส่ให้ใหม่
ใส่ให้ใหม่ลูกใส่ให้ใหม่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่โอ้นี่ใจอยู่ซ้ำเถื่อ
อืม อืมอืม
ใส่เกิบบักหำฮะ
อืม
นี่มันก็บ่มุนมัด
ใส่เกิบลูกใส่เกิบเกียมเกิบลูก
มันก็มีช่องช่องว่างเขาหูดังเบิ้งติ้วสิใส่ให้น้องหลานะเบิ้ง
เอาเกิบใส่น้องอืม
ใส่ถึงแล้ว
อืมพ่อใหญ่สิเกียมพาหลาน
อืม นี่ไปบาดนี่
น้อยสองคนไปโรงเรียน
ใส่ใส่ถึกใส่ถึก
อ่า อ่า
เออ
อ่ะใส่ลูกใส่ใส่งามๆลูกเออไป
มา
อ่ะขึ้นขึ้นไปโจมน้องขึ้นตุ้ย
พี่บักหำขึ้นตั้งหน้า
อ่ะท้ายสุดขอ
ให้พามขึ้นเองลูก
บักหำขึ้นตั้งหน้าพี่
อวยชัยให้พร
ขึ้นตั้งหลังเบิด
ให้ เอฟ ซีทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเออปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขึ้นตั้งหลังเบิดบ่ เออมามาซะ มาพี่
คุณน้ำมัน
ขึ้นน้ำกันบ่
คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอขอบมกขอบใจหลาย
มันมันบ่ตก
บ่ตก
ๆท่าน เอฟซี
อืมให้อีกอดเอาเด้อ
ที่เข้ามาชมช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อการเว้าการจาก็ยังบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเอ้ยลงหน้าลงหลังและเพิ่มๆเพิ่มๆ
เด้อ กอดเด้อ กอดเอวกอดเอว
ทำคลิปไปก็ยังบ่ทันละเอียดอวยใต้อวยเหนือก็ได้
อีกอดแอว
อีกอดเอวเออ
ให้อยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงมั่นยืน
อ่า
ขอขอบใจหลายๆพี่น้องสาธุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
บาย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 ทีนึง
บ๊ายบาย.